บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน มาละลาพัฒนาของปู่โคราช วันจันทร์ที่ห้ามกราคมสองห้าหกเก้างวดที่สองของเดือนมกรา ของปีหกเก้านะพี่น้องเป็นงวดที่สอง เบิ่งมือวันศุกร์ที่สองเลขมันออกกัน เลขบนก็คือ สองหกเลขล่างก็คือสามหก หกบนหกล่างเลขไทยกับหกบนหกล่างคือกันเห็นบ่ออกมือเดียวกันมันสิไปไสเนาะพี่น้อง ก็มานำกันตัวบาดนี้ เลขไทยก็ศูนย์หกหนึ่งหกเห็นบ่ ลาวพัฒนาก็สองหกสามหกพ้นแล้วเป็นบ่ ยางน้ำก้นกันบ่ ลาวกับไทยพี่น้องพี่น้องกันตรงนั้น พี่อยู่ซั่น กอดข้อกันมาพ่อพี่น้อง หกบนหกล่างแล้วก็อยู่ คือกันเลย ของปู่โคราชเข้าตัวเลขวิ่งสามกับสี่เข้าสามเข้าตัวเน้นอยู่พี่น้อง เลขล่างมันออกหกไอ้สามหก เลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่ได้พี่น้องเด้อ เลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่ เสียงดังวึนๆ พี่น้องได้ยินเสียงดังบ่ เบิ่งตัวเลขเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งตัวเลขเอาเสียงดังแน่ เสียงอาจจะดังแน่เฮาก็เบิ่งตัวเลขเอา เพราะว่ามันนั่งอยู่ซื่อเคียงพอดีเห็นบ่ นั่งอยู่ซื่อเคียงนั่งอยู่ซื่อแอร์พอดีเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ได้แหละ ได้แหละ นั่นนะ นั่งอยู่ซื่อแอร์ตรงแอร์พอดี มันก็เลยดังมันห้องบ่ใหญ่นะพี่น้อง ห้องบ่ใหญ่ห้องน้อยๆห้องสามคูณสามนะ แอร์ก็แอร์น้อย ดังเวินๆอยู่นั่น ห้องก็ห้องน้อยๆห้องสามคูณสาม เฮ็ดห้องบ่ใหญ่ดอกพี่น้องจังว่ามันดังก้องนั่นล่ะ บ่ได้เฮ็ดห้องใหญ่ห้องเม ปู่โคราชเด้อพี่น้องเด้อ จังว่า เอฟ ซี ทักมาเอาเสียงคือบ่คือเก่าว่าซั่น เพราะว่าแต่กี้อยู่กลางเดินแต่นี้อยู่ห้องห้องน้อยๆนิดๆมันก็เลยก้อง เอฟ ซี ก็สงสัยอยู่เสียงคือเป็นจั่งซี้ว่าซั่น วิ่งบนล่าง แปดกับเก้า ปูเน้นแปด แปดกับเก้าเด่นที่แปด แปดสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่ แปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้า แปดหก เก้าหก ศูนย์หก เก้าคู่ เก้าคู่บนล่างไปกลับ ส่วนตัวเน้นได้พี่น้องได้ แปดสี่แปดห้าแปดหก ตัวเน้น วันจันทร์ที่ห้ามกราคมหกเก้าปู่โคราช ลาวปู่โคราชบนล่างวิ่ง แปดกับเก้าปูเน้นแปดส่วนจับคู่นี่ก็คือ แปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเด่นที่แปดสี่แปดห้าแปดหกติดเก้าจะเป็นตัวร่องพี่น้องเขาก็จับหน้าจอเด้อ คันมากกระจังจัดประมาณเขากับพานเนาะพี่น้องตัวเลขแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆครับผมเอา โชคหมานเฮงๆปังๆกันปีหกเก้านี่ ทำมาค้าขายในก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเท่าให้โชคด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม